สวัสดีครับ ผม Lingjaidee นักวาดภาพประกอบหนังสือนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนใช้งานกึ่งรีวิวแอป Medibang กันนะครับ Medibang ก็เป็นแอปวาดรูปที่มีทั้งใน iOS ใน Android นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ สาม ก็เปลี่ยนจากการอธิบายเมนูต่างๆ ใน สอง คลิปแรกนะครับ ซึ่ง สอง คลิปแรกนั้นจะใช้แท็บเล็ต คลิปนี้ก็จะใช้มือถือในการวาดก็เป็น Samsung Galaxy Note นะครับ อันนี้จะใช้ Note สิบ ครับ ทีนี้พอเราเริ่มสร้างเอกสารใหม่เนี่ย มันก็จะมี สอง ส่วน คือส่วนในการล็อกอินกับกับวาดแบบปกติ ผมเลือกในการวาดแบบปกตินะครับ แล้วก็จะมาเลือก template template ในที่นี้เขาจะมีให้เลือกค่อนข้างจะหลากหลายเลยในตัวแอปนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ไลน์ด้วย สังเกตว่าตอนใช้ปากกาของโน้ตเนี่ยมันจะ detect วิ่งวิ่งขึ้นลงหน่อย ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้นิ้วแทนปากกานะครับ ตอนที่เลือกอะไรที่มันมีตัวเลือกแบบนี้ นี่นะครับ ผมเลือกเป็นแบบสติกเกอร์ไลน์คูณหนึ่งนะครับ ก็หมายความว่าขนาดเท่ากับภาพสติกเกอร์ไลน์หนึ่งช่อง อันนี้จะเป็นการสมมุติว่ากำลังจะวาดสติกเกอร์ไลน์นะครับ ก็เริ่มจากดูว่าเรามีหนึ่ง layer นะครับ layer นี้ก็จะเป็น layer ที่ใช้ในการร่างภาพ ดังนั้นในขั้นตอนร่างเนี่ยเราก็จะใช้อะไรก็ได้ที่มันเป็นเส้นเบาๆ ก็อย่างเลือกเป็น pencil ก็ได้ หรือถ้าเกิดเลือกเป็นอุปกรณ์ชนิดอื่น ก็ปรับหัวให้เล็ก แล้วก็ค่าความทึบแสงให้อ่อนลง นี่ครับเลือกเป็นสีดำแล้วก็เป็นหมวด pencil ก็เดี๋ยวลองวาดดูก่อนนะครับว่าจากที่เลือกไว้มันใช้ได้ไหม จริงๆแล้วอยากจะใช้โทรศัพท์ในการวาด เพราะว่าคนทั่วไปเราน่าจะมีโทรศัพท์กันมากกว่าแท็บเล็ตนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปสอนวาดบนแท็บเล็ตเพราะว่าจริงมันโทรศัพท์แล้วแบบกลัวจะวาดไม่ได้กันนี่นะครับ ทีนี้ในขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการร่างแบบไม่ต้องเนียบ ก็คือวางโครงไว้ก่อนว่าเราจะวาดอะไรบ้าง ดังนั้นบางทีมันต้องคิดให้เคลียร์นะ อย่างนี้ผมก็วาดมือแล้วเอ๊ะมือมันต้องทำท่าแบบไหนดี อยากจะวาดเป็นท่าโอเคอย่างเงี้ย ก็หมุนมาดูมือตัวเองก่อน หรือถ้าเกิดใครไม่ชัวร์ก็ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ หรือให้คนอื่นมาทำมือให้ดูก็ได้ เวลาเราวาดการ์ตูนเนี่ย พวกมือพวกเอ่อพวกเนี้ยมันจะค่อนข้างจะวาดยากนะครับ แม้กระทั่งคนที่วาดประจำมันอาจจะผิดได้ แม้ก็แม้แต่การ์ตูนก็อาจจะต้องระวังด้วยนี่นะครับ อันนี้ก็จะวาดเป็น character ตัวในเกมนะครับ เนื่องจากผมเองก็มีเล่นเกมอยู่บ้างอ่ะมาวาดไว้เพื่อทำเป็นสติกเกอร์ไลน์ วาด layer แรกเสร็จไปครับสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ layer layer แรกเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวภาพร่างเฉยๆ layer ที่สองจะเป็นการตัดเส้นนี่นะครับ ตัดเส้นก็คือใช้ปากกาผมเลือกเป็นตัว G Pen นะครับ แล้วก็เลือกเอ่อ เส้นเป็นสีดำ รวมทั้งเลือกความหนาเนี่ยเราต้องเลือกให้เหมาะสมตรงนี้นะครับ มาดูที่การตั้งค่าแล้วก็เลือกใช้ความดันปากกานะครับ เรื่องนี้พูดไปในคลิปที่แล้วเหมือนกัน แต่ว่าพอดีมาสลับมาใช้โทรศัพท์ การตั้งค่ามันเลยไม่มีอยู่นะครับ ก็เช็คนิดนึงว่าเราเลือก tool อะไรไว้ เป็น G Pen สีดำ แล้วก็วาดกำลังวาดบน layer ที่สองนะครับ ดังนั้นมันจะไม่โดนกัน นี่นะครับ layer หนึ่งก็จะเป็นภาพร่าง อ่า เดี๋ยวเราจะลอง เอ่อมาตั้งค่าเพื่อให้จำได้ง่ายๆกันดีกว่า ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการ ปรับให้มันแสดงผลน้อยลงนะครับ คือไม่ต้องชัดอะเวลาเราวาดมันจะได้แบบไม่เห็นชัดเกินไป เราจะได้เห็นเส้นที่เรากำลัง drawing ใหม่เนี่ยให้มันชัดกว่าเส้นล่างนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ก็ลองวาดดู เส้นมันยังยึกยือยึกยืออยู่นะครับ ยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ ข้อดีของอุปกรณ์พวกนี้ก็อย่างเงี้ยแหละครับ เราสามารถ undo ได้ ก็ลองไปปรับขนาดดูก่อนนะครับ ขนาดก็ ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ แล้วก็ทดสอบแรงกดดูด้วย เพิ่มขนาดอีกสักนิดนึง ผมเลือกเป็นปากกาหมวดหัว G Pen นะครับ ส่วนใครชอบหัวอื่นก็ ใช้หัวอื่นก็ได้ แต่ว่าการวาดก็คล้ายๆกัน โอเค พอออกแรงกดประมาณนึงก็ก็เส้นก็มานะครับ ก็ถือว่า น้ำหนักเส้นประมาณเนี้ยกำลังรู้สึกเข้ามือดีนี่นะครับ บางจุดก็อาจจะ ยังลากแล้วเส้นไม่ค่อยสวยก็อันดูไป ทีนี้ในขั้นตอนร่างเนี่ย เราจะต้องพยายามร่างให้เส้นมันบรรจบกันนะครับ หมายความว่าถ้ามันมีเส้นที่ร่างมาแล้วไม่บรรจบเนี่ย เราก็ต้องซูมเข้าไปเพื่อจะ ไปแต่งให้มันเส้นมันปิดนะครับ เพราะว่าเวลาเราลงสีเนี่ย มันจะได้ลงสีอัตโนมัติได้เนี่ยครับ ใครที่ วาดแล้วรู้สึกว่ายังวาดไม่สวยอะไรแบบนี้ ก็แนะนำให้นั่งวาดไปเรื่อยๆแหละครับ นั่งวาดเล่นไปจนกว่ามันจะเข้ามือ นี่นะครับ พยายามปิดเส้นนะครับ เนื่องจากเส้นมันวาดมาปุ๊บก็จะมีช่องว่างเล็กๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่ใช้หัว G Pen เนี่ย เนื่องจากหัว G Pen มันจะ มี texture ขรุขระนิดๆนะครับ นี่นะผมก็จะวาดเป็น character เหมือนกับเด็กผู้ชาย แล้วก็มีใส่หมวก ใส่หมวกเป็นหัว Poring เป็นตัว monster เล็กๆนะครับ น่ารักน่ารัก ใน คือพอใช้หมวกเป็นตัวการ์ตูนด้วยเนี่ย หมวกก็จะได้แสดงอารมณ์ ไปคล้ายๆกับตัวหน้าของ character นะครับ อันนี้ก็ลองวาดดูก่อน เพราะว่าดูรู้สึกเอ้ยไม่ค่อยชอบตาเล็ก เพราะว่าสติกเกอร์มันจะถูกย่อลงจนเล็กใช่ไหมดังนั้นถ้าเราวาดตาใหญ่หน่อยก็น่าจะแสดงอารมณ์ได้มากขึ้นหน่อย แล้วก็วาดปากให้มัน action เดียวกันกับตัวหมวกข้างบน แล้วก็ลองวาดคิ้วดู แต่ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เพราะพอเราเติมคิ้วเข้าไปเนี่ย มันจะเกิดรอยตัดในภาพ แล้วอาจจะมี ช่องว่างขาวๆเกิดขึ้นได้ ก็เลยให้ คิ้วเนี่ยอยู่หลังผมดีกว่า มันจะได้ไม่ไปเป็นเส้นรบกวนกันตอนลงสี จากนั้นก็ร่างส่วนอื่นไปนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ใครชอบ character แบบไหนก็วาดไปตามนั้น ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นรูปคนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นรูป monster รูปสัตว์ รูปอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมก็จะสาธิตให้ดูเป็นลักษณะเป็นภาพคนไป อันนี้ก็ลองวาดมือดูครับ ไม่ชอบก็มานั่งแก้ไขได้เลย จริงๆแล้วมันก็สะดวกนะครับ แต่ว่าวันนี้สาธิตด้วยการตั้งค่าของตัวเฟรม canvas ที่วาดเนี่ย เป็นขนาดเดียวกับสติกเกอร์เลย ซึ่งความจริงแล้วมันจะไม่ค่อยดีนะครับ คือขนาดของสติกเกอร์ลายเนี่ยมันจะกำหนดเอาไว้ที่ไม่เกิน สามร้อยเจ็ดสิบ พิกเซล คูณกับ สามร้อยยี่สิบ พิกเซล ดังนั้นเวลาเราวาดเนี่ยมันจะเป็นค่า resolution ทางเทคนิคนะครับ คือ เจ็ดสิบสอง คือสกรีนของหน้าจอก็จะ เจ็ดสิบสอง เนี่ยแหละ แต่ว่าความจริงเวลาเราทำงานเราควรจะวาดให้มันใหญ่กว่านั้น เพราะว่าเวลาเราย่องานลงไปมันจะดูละเอียด ตอนนี้ก็เรากำลังวาดเท่าจริงนะครับ ซึ่งการวาดเท่าจริงเนี่ยมันใช้ได้ เพียงแต่ว่าถ้าเราต้องการงานที่ละเอียดกว่านี้ มันจะไม่สามารถละเอียดกว่านี้ได้ เพราะว่าอันนี้มันคือเต็มที่ของมันแล้ว อันนี้นะครับก็ layer ล่างจะเป็นตัวที่ร่าง layer บนก็จะเป็นตัวตัดเส้นนะครับ ก็ใช้การ เขียนเพื่อที่จะให้เราเข้าใจเรื่องของ layer ได้ไม่สับสนนะครับ อันนี้ก็ตัดเส้นเพิ่ม ข้างล่างก็เป็นการร่างภาพ หรือความจริงใครที่ทำงานแป๊บเดียวเสร็จก็อาจจะไม่ต้องมานั่ง ตั้งชื่อมันก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ทำให้ดูง่ายๆหน่อย อันนี้นะครับ กรณีที่ปิดตาเห็นไหมครับ ก็จะหายไป นั่นคือตะกี้ปิดเส้นล่าง อันนี้ก็ปิด เออตะกี้ปิดเส้นที่วาด อันนี้ปิดเส้นล่างดูนะครับ ทีนี้อันล่างสุดเนี่ย เรามีการปิดตาเพื่อจะไม่ให้มันโชว์ จากนั้นเราสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา แล้วเอา layer นี้ไว้ใต้เส้นที่เพิ่งวาดเมื่อกี้นะครับ ก็คือเอาไว้ใต้ layer ตัดเส้นนั่นเอง เพื่อจะใช้ในการลงสีนะครับ นี่นะครับ ก็ เตรียมตัวลงสี ทีนี้ตอนลงสีเนี่ย ส่วนตัวก็จะชอบเอ่อลงสีผิวของ character ก่อน มันจะดูง่ายดี เวลาเราลงสีผิวมันจะได้ดูว่าตรงไหนที่ยังไม่ได้ลงบ้าง คือลงไปแบบอย่างเดียวไปก่อน ซึ่งตอนนี้ layer เราก็น่าจะเป็น layer ที่ใช้ลงสีของผิวอย่างเดียวไปเลย จะได้ไม่งง ก็จะแนะนำครับว่าจากนั้น layer ที่ใช้ลงสีเสื้อเนี่ยหรือชุดเนี่ยให้แยกเป็นอีกอันหนึ่ง อันนี้ครับลงสีผิวก็เลือกสีเอาไว้แล้วก็ใช้อุปกรณ์เทสีนะครับด้านบน จากนั้นก็จิ้มลงไปตรงๆได้เลย เพื่อจะเทสีลงไปนะครับ เอ่อตอนถ่ายมาเนี่ยสีมันอาจจะดูไม่ชัดบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองปรับให้มันดูมืดลงหน่อย เพื่อว่าจะได้เห็นสีมากขึ้นนะครับ ทีนี้ตอนเราลงสีเนี่ย มันจะพอดีกับขอบจุดตัดเส้นเป๊ะเลยทำให้เกิดรอยเล็กๆขึ้นมาไม่สวย ก็คือแทนที่มันจะลงสีแบบให้พอดีเนี่ย บางทีมันเกิดช่องว่างสักหนึ่งพิกเซลสองพิกเซลนะครับ ผมก็มีการปรับด้วยการใช้เมนูตรงนี้นี่นะครับ จะเป็นการบอกว่าให้มันขยายขึ้นไปอีกสองพิกเซลหลังจากที่ลงสีแล้ว หมายความว่าพอเราจิ้มลงสีปั๊บ พื้นที่ในการลงสีอ่ะจะไม่ได้พอดีกับจุดที่มันต้องลงสีนะครับ มันจะขยายไปใหญ่กว่านิดหนึ่ง เพื่อที่มันจะได้เต็มพื้นที่ ทีนี้พอมันขยายไปนิดนึงเนี่ยมีผลกับรูปไหม ไม่มีผลเพราะมันอยู่ข้างล่าง การตัดเส้นนั่นเอง เพราะการตัดเส้นจะอยู่ด้านบนนะครับ ดังนั้นเส้นสีดำที่ตัดอยู่ด้านบนจะบัง จะบังขอบเขตที่เราลงสีเกินเอาไว้นะครับ ทำให้เวลามองแบบเปิด layer ครบเนี่ย จะดูแล้วงานเนียบ ทั้งๆที่เราลงสีไว้ไม่เนียบหรอก เพราะว่าเส้นที่ตัดเส้นมันมันช่วยบังไว้นั่นเองนะครับ นี่นะครับก็ลงสีไปปุ๊บอ่ะตรงไหนที่เราเอ่อตัดเส้นแล้วมันไม่จบอย่างตรงแขนตรงนี้นะครับ ผมใช้วิธีการวาดแขนเอาไว้ก่อน ให้มันมีเส้นปิด จากนั้นก็ค่อยมาเทสีนะครับ นี่นะครับเทสี มันก็จะเทสีแขนไปจนชนกับเส้นปิดที่เพิ่งวาดขึ้นมานั่นเองนะครับ ไม่งั้นเนี่ยพอเทตรงนี้ปั๊บมันจะไหลไปทาง background เลย ซึ่งทำให้มันเอ่อเยอะเกินไป จากนั้นก็ไล่ดูนะครับว่าเรายังไม่ได้ลงสีตรงไหนของผิวอีกบ้าง นี่นะครับทำงานไปทีละส่วนอย่างนี้จะได้ไม่งง ก็เลือกสีไปนะครับสำหรับมาลงสีเสื้อ อันนี้ก็จริงๆมันเป็นนิสัยของแต่ละคนครับ เราอาจจะใช้เทคนิคเรื่อง layer นี้ไม่เหมือนกันก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่แนะนำแบบที่แนะนำก็คือแบบที่ผมใช้อยู่ประจำก็คือจะลงสี สีเสื้อกับสีผิวเนี่ยแยกกัน ทีนี้ในสีเสื้อเนี่ยใครที่งานละเอียดก็อาจจะมีสอง layer หรือสาม layer ขึ้นมาอีกก็ได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะลงแค่ผิวกับอีกสีหนึ่งที่ไม่ใช่ผิวแค่นั้นเองครับ เนื่องจากมันเป็น character ง่ายๆด้วยแหละ ซึ่งบางคนพอเป็นภาพซับซ้อนเนี่ย บางทีพอเราลงสีเสร็จ เราอาจจะมี layer แสง อันสุดท้ายไว้บนสุดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มมิติ อ่า ทีนี้อันนี้มาดูเป็น layer แบบง่ายๆกัน เนี่ยครับ กันเส้นไว้ก่อน แล้วก็จิ้มลงสีเทสี สังเกตว่าการเทสีคือจิ้มไปปุ๊บมันก็จบเลย ไม่ต้องมานั่งเก็บรายละเอียดกันอีกนะครับ เพราะว่าตัวแอปค่อนข้างฉลาดเลย เพราะว่าอย่างปกติถ้าเราลงสีแบบนี้ด้วยเทคนิคแบบนี้นะครับ ใน Photoshop เนี่ยมันจะลงไม่ได้นะ เพราะว่าเวลาที่เราจิ้มไปเนี่ยครับ มันจะดูแค่ layer นั้น ทีนี้ถ้า layer นั้นมันไม่ได้มีการวาดอะไรไว้เนี่ย มันก็จะเทไปจนกว่าจะไปเจอจุดตัดของเส้น แต่ในแอปตัวเนี้ยเราลงสีที่ layer ล่างที่ไม่มีการร่างอะไรไว้เนี่ย มันกลับคำนึงถึง layer บน เอาตัว layer บนเป็นฐานว่าเราร่างอะไรไว้แค่ไหน แต่พอลงสีปั๊บ มันก็จะอยู่ที่ layer ล่างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเออเป็น feature ที่ค่อนข้างดี คือเหมือนเขาทำไว้แล้วล่ะสำหรับสายที่นั่งวาดการ์ตูน ก็เลยทำให้มันปรับบางอย่างให้มันเข้ากัน นี่ครับ ก็เทสีไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามผสมสีนิดนึงครับ เวลาที่ทำงานแบบเนี้ย บางทีสีที่มันสดไปหมดมันก็จะแข่งกันนะครับ ส่วนตัวก็จะใช้สีแล้วก็ไม่ให้มันสดมาก อาจจะแบบเบรกมันนิดนึง แต่พวกนี้นี่บางทีถ้าเอ่อไม่แน่ใจก็อาจจะมีเป็นแบบดู Pantone ดูสีมาจากที่อื่นไว้บ้างก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการดูดสีเพื่อจะเอาสีผิวเนี่ยมาทำตรงคอให้เข้มขึ้นนะครับ พอเราดูดสีผิวมาปั๊บสีตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวหน้า ทีนี้ก็มาปรับให้มันเข้มขึ้นนิดนึงเพื่อมาลงสีตรงคอนั่นเอง เพราะตรงคอมันควรจะเป็นสีที่เข้มกว่าตรงหน้านิดนึงครับ บางจุดนี่ตอนถ่ายนี่ไม่ได้สังเกตเหมือนกันว่าสีมันดูแบบสว่างเกินไปนิดนึง เดี๋ยวอาจจะมาปรับแล้วไม่รู้ว่าจะมืดไปหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวจะมาปรับให้เห็นอีกทีหนึ่งนี่นะครับ ลงสีไปแป๊บเดียวใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็มาเขียนให้มันเป็นเหมือนกับเงาใต้เส้นผมนะครับ ซึ่งมันก็จะตกทอดมาที่ผิว อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน บางคนอาจจะชอบลงสีแค่สองมิติก็ไม่ต้องมานั่งแต่งรายละเอียดอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะแต่งนิดหนึ่งอ่ะตรงปากให้เป็นสีแดงที่ออกเข้มหน่อยประมาณอย่างนี้ ทีนี้ จุดไหนก็ตามที่มันเป็นสีขาวครับ ความจริงเราควรจะต้องลงสีขาวไว้ด้วยนะครับ อย่างดวงตาตรงนี้อะไรแบบนี้ เนื่องจากตอนเซฟไฟล์เนี่ย เดี๋ยวเราเซฟเป็น พี เอ็น จี ทีนี้ พี เอ็น จี มันจะมีตัวเลือกว่าจะให้เป็น background สีขาวหรือ background สีใส ถ้าเราเป็น background สีใสเนี่ยก็หมายความว่าจะเห็นแต่ตัวละครโดดๆขึ้นมา แล้วก็ background ไม่ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง เพราะมันใส ทีนี้พอขั้นตอนนั้นเนี่ยมันจะทำให้จุดที่เราเว้นสีขาวไว้เนี่ยจะกลายเป็นสีใสไปด้วยนะครับ ดังนั้นจุดไหนก็ตามที่เราเว้นเอาไว้ยังไม่ระบาย ก็ต้องเติมสีขาวลงไปให้มันเต็มนั่นเอง นี่นะครับ พอวาดวาดไปบางที พอลงสีไปบางทีมันก็ไปเผลอนะ ลงสีแบบ อ้าว นั่งทำงานอยู่ เอ่อ layer ไหนเนี่ย อะไรแบบเนี้ย <laughs> เป็นธรรมดาครับ แต่ถ้างานมันจบแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งแก้ไข layer แล้วครับ เอาตัวงานเป็นตัวตั้งครับ นี่ครับ ก็จะเป็นส่วนของการเขียนเทค คือเขียนข้อความเพิ่มลงไปนั่นเอง จริงๆจะพิมพ์ข้อความก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าเขียนลงไปสวยกว่า ก็เลยทำ layer ใหม่ขึ้นมาเพื่อเขียนข้อความลงไปนั่นเอง อันนี้ก็ตั้งใจทำเป็นแค่ตัวอย่างให้เห็นนะครับ พอเป็นข้อความเนี่ยก็ทำให้ตัวหนาขึ้นมานิดนึง จะได้เห็นได้ชัด อันนี้ก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ เพื่อจะมาทำ background นิดนึง อย่างที่บอกว่าตอนนี้ background มันใสอยู่ บางทีเราก็ต้องการสักนิดนึง นี่ครับ ก็เทสีเป็นสีสดๆ ไปใส่ตัวข้างหลังหน่อยละกัน จะได้ทำให้ตัวละครมันเด่นขึ้น เลือกเป็นแบบ water color นะครับ แล้วก็ปรับขนาดกับปรับ ความทึบแสง นี่นะครับ พอเราลงสีไปมันก็จะไม่โดนกับข้างบนนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น layer ล่าง layer มันก็เหมือนกับ แผ่นใสซ้อนๆกันนั่นเอง พอเราวาดที่ข้างล่างปุ๊บ อันข้างบนก็บัง อันนี้ก็จะอธิบายไว้นิดนึง เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจโปรแกรมกราฟิกเลยนะครับ ก็เลยต้องอธิบายไว้บ้าง ทีนี้บางทีก็รู้สึกว่ามันชัดไปหน่อย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากทำให้มันดูเป็น curve ก็เลยมาตัดเส้นก่อนนะครับ ตัดเส้นแล้วก็มาเทสีใส่ลงไปดีกว่า เร็วกว่าด้วย ปึ๊บ อืม ลองปิดแล้วก็เทไปนะครับ มันจะได้เสร็จทีเดียวเลย ไม่ต้องไปเว้นทีละส่วน ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนครับ พอทำไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่มจับทางแอปได้ ทีนี้ปกติเวลาเราทำข้อความแบบเนี้ย ข้อเสียก็คือว่าอ่าอย่างถ้าเกิดเราเซฟไปเลย เพราะมันวาดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราเซฟไปเนี่ย ข้อความเป็นสีดำล้วนใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น พี เอ็น จี นะ กับ พี เอ็น จี ใส แล้วก็ เจ พี จี ผมจะเซฟเป็น JPEG ให้ดูแล้วกัน พอเป็น JPEG เนี่ยแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าโอเคมันสวยงาม ถูกต้อง แต่เวลาใช้จริง สติกเกอร์ไลน์จะใช้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี เพื่อจะได้ทำไฟล์ background ใสได้นะครับ ดังนั้นก็เดี๋ยวเราไปลองไปดูเป็น พี เอ็น จี พอเป็น พี เอ็น จี ใสปั๊บ เห็นไหมครับ คำว่าโอเคจะกลืนไปกับ background สีดำ เนื่องจากผมใช้ธีมสีดำของโทรศัพท์นั่นเอง แสดงว่าถ้าเราใช้คำว่าโอเคแบบนี้เนี่ย แล้วผู้ใช้ใช้แอป ไลน์ ด้วยธีมสีดำเนี่ย ข้อความจะมองไม่เห็น ดังนั้นเราต้องมาลงสีรอบๆตัวอักษรนิดนึงนะครับ หรือกรณีเราอยากให้ภาพเด่นก็ต้องลงสีรอบๆตัวภาพนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าผู้ใช้เขาจะใช้ธีมสีอะไรนั่นเอง ถ้าใช้ธีมสีเดียวกับสีที่เราวาด มันก็จะดูกลืนกันไปนะครับ ในที่นี้ผมก็จะตัดเส้นขาวเล็กๆรอบๆตัวอักษรสีดำครับ ตัดนิดหน่อยแต่ว่าให้มันพอสวย อืม คือพอเห็นข้อความพอ นี่นะครับ ทีนี้พอเราเอ่อเอาสติกเกอร์ไปใช้บนธีมสีดำมันก็จะไม่มีปัญหา อันนี้ก็ทดลองดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ ที่ควรทำแหละ อืม แต่ว่าขอบของตัวอักษรอาจจะไม่ต้องหนามาก เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็คงพอเท่านี้ก่อน เป็นการสอนวาดง่ายๆ เพราะที่ผ่านมายังไม่ได้ลองวาดให้ดูเลย เดี๋ยวจะแบบรำคาญอธิบายแต่เมนูนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องการวาด แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าจะลองวาดเป็นลักษณะมังงะให้ดู ก็คงทำได้อีกหลายคลิปเลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย อย่าลืม Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณขอบคุณครับ